งานไม่มีอู้เลยอ่ะ
เออไอ้หวานมาดิ โอ้ยเด็กแกล้งเว้ย เด็กแกล้งเว้ย
เอา
เอ้ยเด็กแกล้งเว้ย
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
เด็กแกล้งเว้ย
อึดอัดอึดอัด ไปแล้วที ไข่นั่นเลย
ทำเป็นคุย
ไม่ออกแล้ว
นิวแมนเอาลุงชูนให้สุดๆเลยลูก
อย่าไปบอกมัน
แล้วมันจะเดินยังไงเนี่ย
เอา เชือกค่ะเรื่องเชือกเป็นไงไหวไหม
ต้องนะ
action หน่อยแล้ว
เขย่าแรงอีกเร็วแรงอีกแรงอีก
โอเค
เอาเกาะตายมาเลย
ฮะ มีตรงนู้นอีกเหรอเนี่ย
แล้วทำให้ดู อีกสองที่ค่ะ
ไอ้ยะ
นั้นไอ้เส้นนั้นไอ้เส้นนั้นเขาจะแกล้งเขย่า เพราะว่ามันผลของเขามันครบแล้วจะเขย่าเส้นนั้นไอ้พวกนั้นเมื่อวานโดนแกล้งเส้นนั้นน่ะ
อย่าให้พันเชือกเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กอย่าพันนะ
เออไอ้นี่มาเร็ว เอามาสิ ร้อยยังมาไม่ได้
พร้อมไหมบอกเลย
ได้
มีขนมเฮ้ยมีติดสินบนเว้ย เฮ้ยมีติดสินบนว่ะ
เขย่าเด็กๆเขย่าลูก
เด็กเด็กเด็กนะไม่ได้ผู้ใหญ่ทำแทนเว้ย เฮ้ยรอดไปละ
โดนแกล้ง
เราโดนแกล้งฮะ
เดินนิ่งๆเนี่ย
ถ้าอะไรขอให้สูงนวลนะ
เสีย เสียเข้ม
โอ้ อยากได้เหลือเกินนะไอ้ล็อกเนี้ยอยากได้เหลือเกิน
ไปไหนไม่ได้แล้ววันนี้
มันเป็นเทคนิค ลุกนิดหน่อย
ไม่เหลือแล้วมั้ง ไม่น่าจะเหลือ
นี่เขาล่อเป่ากันจนผลุแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปแกล้งป๋ากันดิเฮ้ยอย่าไปแกล้งป๋ากันเฮ้ย
หมดมั้ง ต้องให้มันอยู่วัดไป ไปมั้งห่มขาวไม่รู้ว่าเจ๊มาอยู่เที่ยวอยู่นาดี
เอาลูกเอาลูก
บอกว่าไปขาย
เอาลูกโยกเข้าโยกเข้า
อ๋อยังไม่ได้ไปยังไม่ได้กลับเลย
โยกเข้าโยกเข้าโยกเข้า
นั่นน่ะนิ้วแนนเอาเลยลูกนะสูตรนะมึงน่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เออเว้ยมันฉลาดเว้ย เออเว้ย แต่ล่วงดีอย่างเงี้ย โดนดึงอีกแล้ว
เมื่อวานเลยแอลมันโดนดึงสองรอบมันคุยที่โทรศัพท์แล้วมันไปคนสุดท้ายก็เลยดึงมันไป
เอาไปโน่นเหรอ เอาไปโน่นเนี่ยเหรอ
เออไปนู่นด้วยสองนาน
ไปนู่นเหรอ
เออนั่นน่ะ นั่นแหละเดินกลับมาแล้วก็สุดแล้ว เดี๋ยวโดนแกล้งไอ้นอนมันรู้ว่าจะโดนแกล้งไปที่ไหน
ต่างไหมเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้ภาพไม่สวยได้เลยภาพไม่สวยรอก่อนจริงๆเดี๋ยวโดนไม่กลัว
เขาไม่แกล้งเขาไม่แกล้ง
รอก่อนรอก่อน
กองเชียร์นี่ก็จริง
เขาไม่แกล้งแต่กูแกล้ง
ตอนนี้แหละคอยจับ
นาโน่รอก่อน
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวไม่สนุก
อย่าเพิ่งมาเดี๋ยวไม่สนุก
เออนั่นแหละเอาเลย พีทเอาเลยแกล้งหน่อย
แกล้งอีก
เออเลยพีทเอาอีกเอาอีก เบรกเลยเบรกเลย
เชือกขาดเชือกขาด
ไอ้คนนี้แหละที่เตะคัดท้ายเมื่อวานเนี้
เตะปลายทางเลย
แกล้งนะรอดเลยว่ะ
ลงแข่ง ดึงขึ้นเรือไง ขาตวัดก็การคอภายในท้ายพัว นั่งตาท้าย แหมว่าโอ้โห มาลาดดำเนินมาด้วย
เขาไม่แกล้งเขาไม่แกล้งหรอก
เจ็บไป รอสักแก้มแดงเลย
ไอพีทแกล้งพี่นอดเยอะๆเลย เออนั่นแหละ
เฮ้ยแกล้งวันนี้มันได้วันเดียวนะเว้ยเอาหนัก
เออพีทแกล้งเลยพีทแกล้งไปเลย
ๆเฮ้ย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 
แม่เขย่าฝั่งนี้แม่เขย่าฝั่งนี้เร็วๆเขย่าเขย่าเขย่า
เฮ้ยเหลือตะแก่สองคนแล้วเว้ย
สู้ไม่สู้
ประสบการณ์สูงนะ
อย่าเพิ่งไป รอดได้ภาพไม่สวยนะเว้ย รอก่อน แอลแกล้งเลยแอล แอลเขย่าเลยเขย่าเลย
เฮ้ยวันนี้วันเดียวเว้ยเอาสุดเอาสุด
อยู่ตรงนั้นแหละ
บีบแล้วด้วยเนี่ย
แกล้งมาโลดดีกว่า
โอ้โห
เมาเมา เมา จะโลดเมา
เฮ้ยวันเดียวนะเว้ยจะแกล้งมันได้เอาเต็มที่
โอ้สั่นจังเลยมือ
ไอ้นอนมันขยมไม่ได้ห่วงตัวเองเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยป๋าแกล้งป๋าดิเฮ้ย
ป๋าใจเย็นป๋าใจเย็นชกดิชก
สลิงขาด
ไม่ได้กินจานหรอก
มีเด้งสู้อีก
ไม่ได้กินจานหรอก
<laughs>
เฮ้ยไอพีทมันมีประสบการณ์เนี่ย น้องเด็กใจเย็นดิ ล็อกต่อเลยผม เอาไข่วางที่เชือก
เดี๋ยว ถ่ายรูปไปเยอะ